สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาตอบคำถามนะครับ คอมเมนต์นี้นะครับ พี่ๆ เขาบอกผมถามว่าไปโดนอะไรมาครับ จริงๆ ผมก็ย้อนมีคลิปมีโพสต์ที่ย้อนหลังไปนะครับ ก็เลยมาตอบคำถามว่าไปโดนเมนเบรกเกอร์ 100 แอมป์นะครับ สามเฟสระเบิดใส่หน้านะครับ ด้วยข้อผิดพลาดหลายๆ อย่างนะครับ จะมาเปิดรูปให้ดู ปึ๊บปึ๊บ อยู่ตรงไหนเอ่ย ครับ นี่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตัวที่ระเบิดใส่หน้าผมนะครับ เป็นเมน 100 นะครับ ตรงบัสบาร์ตรงนี้นะครับ น่าจะเชื่อมถึงกันนะครับ ไม่รู้เชื่อมถึงกันได้ไง แต่เบื้องต้นเท่าที่ผมวิเคราะห์จากหน้างานที่ผมเจอ แล้วก็ข้อมูลของพี่ๆ หลายๆ ท่านนะครับ ก็จะเป็น น่าจะเป็นความชื้นแล้วก็คราบเขม่านะครับ โอเคนะครับ ตอบคำถามครับ เดี๋ยวยังไงรายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีนึงนะครับพี่ๆ ผมขอเวลารวบรวมแล้วก็ให้อาการดีขึ้นก่อนนะครับ